เทนฮากชี้ โรนัลโด้พร้อมลงสนามเป็นตัวจริง เอริค เทนฮากผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกล่าวถึงคริสเตียโน่ โรนัลโด้ซูเปอร์สตาร์ของแมนยูว่าเขาพร้อมลงสนามเป็นตัวจริงแล้ว ทั้งนี้จากช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโรนัลโด้ต้องการย้ายออกจากแมนยูและพลาดทัวร์ปรีซีซั่นที่ประเทศไทยและออสเตรเลียซึ่งให้เหตุผลเนื่องจากปัญหาครอบครัวโดยฤดูกาลนี้โรนัลโด้ลงสนามเป็นตัวจริงเพียงหนึ่งนัดเท่านั้น สำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดหัวฤดูกาลมาอย่างน่าผิดหวังในการแพ้2นัดติดต่อกันจนร่วงไปอยู่อันดับบ๊วยของตารางซึ่งล่าสุดสถานการณ์ตอนนี้ของแมนยูกลับมาดีขึ้นชนะ4นัดติดต่อกันกลับขึ้นมาอยู่อันดับที่5ในพรีเมียร์ลีก จากรายงานข่าวระบุว่าเทนฮากนายใหญ่ของแมนยูยอมรับว่าเขากังวลเรื่องความฟิตโรนัลโด้หลังจากที่พลาดช่วงปรีซีซั่นและยังระบุด้วยว่าโรนัลโด้ต้องมีส่วนร่วมมากขึ้นต่อจากนี้ซึ่งเขาพร้อมที่จะเป็นตัวจริงแล้ว โรนัลโด้เริ่มเกมกับเบรนท์ฟอร์ดได้ไม่ดีนักแต่ตอนนี้เขาพร้อมที่จะเป็นตัวจริงและผมมั่นใจว่าเขาสามารถเป็นตัวจริงให้กับเกมส่วนใหญ่ได้แน่นอนนายใหญ่แมนยูกล่าวทิ้งท้าย